อย่าตามเรามาเลย แล้วก็เราเราเอาเรื่องราวเอ่อของท่านมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าอยากให้เอ่อเขารู้ว่าผีมีจริงนะ นี่คือเราเราพยายามให้แบบให้ทุกคนเชื่อ แล้วก็เรามาแชร์ประสบการณ์เนาะว่ามีเรื่องอย่างนี้อยู่จริง แล้วก็อย่าลบหลู่กัน
ค่ะ
อ่าพอดีผมจะไปเข้าห้องน้ำผมก็เลยเดินอ่าเข้าห้องน้ำแล้วคราวนี้ตาซ้ายผมชำเลืองเหลือบไปเห็นอะ
อือฮึ
ลงไปข้างล่างอะตรงที่พักบันได
มันจะเป็นลอดเป็นเป็นช่องใช่ป่ะ
ไม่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 ตรงที่พักบันไดใช่ป่ะขึ้นมาสามขั้นแล้วก็จะมีจุดพักบันไดเป็นเป็นมุมหักมุม
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ
อ่าแล้วก็นับมาอีกสามขั้น
อือฮึ
อ่าตรงนั้นแหละ
อุ้ย
เด็กยิ้มอ่ะ
ใครมา
ยิ้มแบบปากฉีกมาถึงใต้หูอะ
โอ
อ๋ออันนี้คือเห็นจริงเลยเหรอ
้
ตายไปปั่นจักรยานเล่นกันเพราะว่าทุกเย็นทุกเย็นอ่ะจะไปปั่นจักรยานเล่นอยู่แล้ว
อือฮึ
ประมาณสักสามสามสี่คัน
อืม
ก็พอหยิบจักรยานได้ก็บอกไปก็แบบขับตามกันไปพอปั่นไปเที่ยวแรกใช่ปะจะปั่นไปกลับไปกลับอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอเลยบ้านต่ายเลยโค้งนั้นไปนิดนึงอ่ะมันจะมีบ้านร้างบ้านร้างเป็นบ้านไม้ประมาณชั้นครึ่งอ่ะแบบมันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีใต้ถุนอ่ะเข้าใจปะจากตัวบ้านมีแบบมีใต้ถุนอย่างเงี้ยแล้วเอ่อระหว่างใต้ถุนอะระหว่างใต้ถุนบ้านมันจะมีหญ้าขึ้นแต่ขึ้นไม่ถึงใต้ถุนบ้านนะมันจะมีช่องโหว่ให้เห็นประมาณว่าเห็นขาคนได้
อืม
อืม
แต่คือว่าหญ้าสูงไหมสูงสูงเกือบแข้งเราเออ
อืม อืม
ขนลุกเลย
ก็พอปั่นไปไปเที่ยวแรกก็ไม่มีอะไรปั่นจนแบบประมาณเกือบหกโมงมันโพเพแล้วอะ
อืม
เออแบบสลัวมันก็ยังเห็นทางอยู่นะยังเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ปั่นไปเพื่อนผู้ชายจะปั่นไปก่อนก็บอกว่าเฮ้ยรีบตามมาดีตามมาดีภาษาเด็กเนาะก็บอกเฮ้ยตามนะแล้วก็ปั่นตอนนั้นก็ยังแบบใส่กางเกงแต่ท่อนบนยังเป็นเสื้อนักเรียนอยู่ก็ปั่นเฮ้ยรอด้วยรอด้วยบอกอีเบรกไม่รู้ใจทำไมถึงเบรกตรงบ้านร้าง
อืม อืม
อืม
อืม
เบรกแล้วเพื่อนบอกปั่นมาดิรออะไรอ่ะเขาปั่นกันไปหมดแล้วแล้วแต่หันไปหันไปที่บ้านร้างอ่ะแล้วที่บอกว่าหญ้ามันขึ้นประมาณแข้ง
อืม อือฮึ
แต่หันไปเห็นขาคนเหยียบบนยอดหญ้า
เฮ้ยเฮ้ยตัวเองทำไมมีผู้หญิงเดินผ่านกระจก
เออ
คือบ้านตัวเองมีคนอยู่เหรอแบบอุ้ยขนลุกมันเลยบอกว่าจะบ้าเหรอพ่อแม่ก็ไม่อยู่ไม่มีใครอยู่ถ้ามีคนอยู่จะไม่กล้าพามามันก็บอกว่าแต่เขาเห็นจริงๆนะผมยาวเดินผ่านไปเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
มันก็บอกว่าอย่าพูดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะเสร็จแล้วอะไรอย่างงี้เนาะวัยรุ่นมันก็พูดตรงๆใช่ป่ะ
เออเออ
พอมีอะไรกันเสร็จประมาณตีสองตีสามมันก็นอนแล้วมันรู้สึกว่ามันหนาวทำไมถึงหนาวขนาดนี้ มันเลยมองเห็นว่าผ้าห่มค่อยๆไหลไปเรื่อยๆซึ่งแฟนผู้ชายอะหลับ
เออเออ
แล้วผู้หญิงมันเห็นว่าผ้าห่มไหลไปเรื่อยๆใครดึงอุ้ยขนลุกแล้วใครดึงมันก็เลยแบบมันก็เลยอ้าอ้าปากค้างคือแบบงงอยู่ว่าเฮ้ยแฟนใช้เท้าเขี่ยไปข้างล่างหรือว่ามีคนดึงลงไป
อืม อืม
ตอนแรกก็ไม่เชื่อว่าแบบมีคนดึงแต่พอมันโน้มตัวขึ้นมาดูอย่างเงี้ยคือแบบ
เห็นเหรอ
เชี่ยแบบฟุบผ้าห่มล้มลงปุ๊บแล้วมันมีผู้หญิงแบบนั่งอย่างเงี้ยนั่งอยู่อย่างเงี้ยคือแบบแล้วมาร้องไห้แบบ อย่างเงี้ยซิกแบบ
แล้วได้คุยกับเขาไหม
อย่างเงี้ยแล้วพอเพื่อนอีกคนนึงที่มาเล่าให้ฟังมันก็ขำกันเพื่อนก็เลยเดินไปเออจะไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์มากินในสระในในเอ่อชลประทานแล้วแฟนผู้หญิงมันก็ขับรถมาพอดีก็เลยคิดว่าเออนั่งเล่นกับเพื่อนผู้หญิงคนนึงแต่มันอะว่ายน้ำอยู่เล่นน้ำอยู่
อืม อืม อืม
และตัวมันเองเล่นน้ำอยู่มันพูดไม่ออกอะ
อืม
พูดไม่ออกแล้วมันอะโดนจับขาดึงอยู่อย่างเงี้ยมันก็จมลงไปนะ
อืม
น้ำไม่ได้สว่างอะไรแต่มันมองเห็นผู้หญิงอะอุ้ยขนลุกมันมองเห็นเป็นผู้หญิงผมยาวๆแล้วก็แบบทำอย่างเงี้ย